อืม ร่องรอยการต่อสู้ ไอ้มาร์ค
นี่แสดงว่าไอ้มาร์คมันตามล่าอาจารย์ไม่เลิกเลยครับบอส
ไม่ใช่แค่ไอ้มาร์คหรอก ฉันก็ตามล่าไม่เลิกเหมือนกัน ไป
เดี๋ยวครับบอส แล้วจะไม่ลบร่องรอยก่อนเหรอครับ
ไม่ต้องอะ ไม่มีเวลาแล้ว Come on let's go
ดื่มได้
เฮ้ยน้ำขิง อาจารย์ เอาน้ำอะไรเขาดื่มเนี่ย
เป็นไง
สดชื่นมากเลยค่ะอาจารย์
เฮ้ย
มันคือน้ำอะไรอาจารย์
มันคือน้ำแร่
ฮะ
ฮะ
น้ำ
น้ำแร่
เป็นไงมั่ง น้ำขิง
สดชื่นมากเลยค่ะพี่หมอมาล้างหน้าล้างตาเร็วย้อนโหนมา โอ้โห อืม
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เอ้ย
นึกไว้ไม่ผิดอ่ะตรงนี้ต้องมีตาน้ำ
ทานน้ำตรงนี้เป็นน้ำแร่หมดเลยเหรอคะอาจารย์
ผมเป็นนักธรณีวิทยา หนูจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่
อ๋อ ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อค่ะแค่ถามว่าใช่หรือไม่ใช่
ถ้าผมตอบว่าใช่
อืม และไอ้น้ำแร่เนี่ยมันแตกต่างกับน้ำธรรมดาไงครับ
ต่างกันสิเพราะน้ำแร่แต่ละที่จะไม่เหมือนกัน แต่ละที่แร่ธาตุจะไม่เหมือนแล้วก็ไม่เท่ากัน น้ำแร่ในขวดเนี่ยคงจะต้องเอาไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
โดยเฉพาะน้ำแร่บนภูเขาแบบเนี้ย จะมีแร่ซิลิเนียม ที่ช่วยชะลอความแก่
อืมถึงว่าเมื่อกี้ล้างหน้าแล้วรู้สึกหน้าเด้งขึ้นมาทันทีโอ้โห
เกินนะเวอร์ไปแล้วน้ำขิง
<laughs> แล้วยังไงต่อคะอาจารย์
ช่วยให้หัวใจทำงานดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดสารการก่อมะเร็งอีกด้วยนะ
ว้าว